ใครที่ตามมาตั้งแต่ สอง อี พี แรกนะครับ เราจะได้รู้ไปแล้วว่าทำไมในหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเขาเริ่มใช้ ไลน์ และ MyShop เนี่ยเป็นตัวบุกอีกหนึ่งช่องทางในการเก็บฐานลูกค้าในการซื้อขายสินค้า เพราะอย่างแรกนะครับค่าธรรมเนียมถูกกว่า อย่างที่สองไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยจะยิงโฆษณาแล้วก็แย่งลูกค้าไปจากในแพลตฟอร์ม และอย่างที่สามเนี่ยคือคุณสามารถที่จะเลือกขนส่งได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนบีบบังคับจากหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่ตอนนี้คุณอาจจะใช้บริการอยู่ และถ้าคุณชอบการขนส่งแบบไปรษณีย์ไทยด้วย อี เอ็ม เอส เนี่ย MyShop เนี่ยเริ่มที่ อี เอ็ม เอส สิบเก้า บาท ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังอยู่ใน สอง อี พี แรกใครสนใจคลิปอยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับ อี พี นี้เราจะเล่าถึงเรื่องค่าธรรมเนียมการขายใน MyShop เวลาที่เราให้ลูกค้าซื้อใน MyShop เนี่ยมันจะมีค่าบริการอะไรต่างๆยังไงบ้าง อย่างแรกเราเรียกว่าค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ค่าธรรมเนียมการชำระเงินมันคือค่าธรรมเนียมที่ ไลน์ เป็นตัวกลางที่อำนวยความสะดวกในการเก็บเงินให้กับคนขายอย่างเรา การชำระเงินของฝั่งคนซื้อเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบมากที่สามารถซื้อสินค้าเราใน MyShop นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Scan Mobile Banking บัตรเครดิต เดบิต แล้วก็จะเป็นรูปแบบของ Line Pay อันสุดท้ายก็คือเป็นรูปแบบของการเก็บเงินปลายทาง ทั้งหมดเนี้ยไม่ว่าลูกค้าจะชำระในช่องทางรูปแบบใดก็ตาม ไลน์ ขอคิดที่ Fixed Rate สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่อาจจะไม่มีหน้าร้าน หรือมีหน้าร้านแต่ไม่มีเครื่องรูดบัตร หรือมีเครื่องรูดบัตรแต่ว่าไม่สามารถให้ลูกค้าเนี่ยชำระเงินในการตัดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ ผมว่าวิธีนี้ work มาก ผมใช้ทั้งกิจการที่ขายกล้องด้วย แล้วก็ใช้ทั้งกิจการที่ขายคอร์สออนไลน์ด้วย ก็ใช้ไอ้แบบนี้เนี่ยแหละครับผ่าน MyShop เหมาะมากสำหรับคนที่ระบบไม่มีไม่พร้อมไอ้พวกเรื่องพวกนี้ แล้วก็อยากจะรับชำระได้ง่ายๆนะครับ ใครที่รับเงินผ่านการโอนเงินแบบส่งสลิปเงินโอนอะไรอย่างเงี้ย มันจะจุกจิกมากถ้าเกิดคุณขายดีแล้วคุณต้องมานั่งเช็คทีละยอดอะใน ไลน์ เนี่ยเขาจะมีระบบที่ช่วยเช็คสลิปเงินโอนปลอมให้ด้วย เขาเป็นตัวกลางที่จะเช็คเงินให้แล้วว่าเงินเข้าอย่างถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาช่วยเราเลยบางอย่างอะก็จะมีค่าอำนวยความสะดวกครับ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จ่ายๆไปเถอะ มันง่ายคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเชื่อผมอย่ามาจุกจิกกับไอ้เรื่องพวกนี้เลย อันนี้ส่วนแรก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ส่วนที่สองเราจะเรียกว่าค่า Service Fee ทางไลน์เขาจะเรียกว่าค่าธรรมเนียมในการใช้บริการ ค่าธรรมเนียมในการใช้บริการเนี่ยคือถ้าลูกค้าเนี่ยก่อนที่เขาจะซื้อเนี่ยถ้าเขาเห็นสินค้าของเราหรือร้านค้าของเราเนี่ยผ่านสื่อของ ไลน์ แล้วลูกค้ากดผ่านตรงนั้นน่ะก่อนที่จะหยิบใส่รถเข็นแล้วก็ซื้อสินค้าจากเราอ่ะอันเนี้ยเราจะโดนอีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลายคนฟังถึงตรงนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะพี่แล้วไอ้ค่าธรรมเนียมตรงเนี้ยมันจะโผล่มาตรงไหนในชีวิตประจำวันของลูกค้ามาเดี๋ยวผมพาดู ถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาเข้ามาในหน้านี้นะแล้วเขาก็เลื่อนดูผ่านป้ายพวกนี้แล้วเขาก็เลื่อนดูผ่านพวกนี้แล้วก็เจอพวกสินค้าของคุณใช่ป่ะซึ่งพวกนี้ไลน์เขาก็จะหยิบขึ้นมาตามความสนใจของคนใช้งานใช่ไหมครับสมมุติว่าผมจะซื้อแก้วอันนี้จากร้านนี้ผมกดเข้าไปพอผมกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วผมกดซื้อเลยหรือเพิ่มใส่รถเข็นเนี่ยแบบนี้ผมต้องเสียค่า service fee ครับ สามามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยกดเข้ามาในหน้านี้ แล้วกดช่องค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้านะครับ เช่น กดเข้าร้านผมพอกดเข้าร้านผมเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้ากดผ่านไอ้ช่องเมื่อกี้นะครับแล้วก็เลือกสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยแล้วกดเพิ่มหรือซื้อแบบเนี้ยอย่างเงี้ยผมจะเสีย สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลายคนเริ่มมีคำถามแล้ว เอาพี่ก็กดช่องค้นหาแล้วทำไมเราต้องเสีย สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่า service fee ผมจะบอกว่าคือหน้าที่ลูกค้ากดเข้าไปอ่ะมันเป็นหน้าที่ ไลน์ เขารวบรวมมาให้แล้วทำเป็นหน้าเพจเป็นหน้าระบบเป็น landing page ให้ลูกค้าเขาเข้ามากดดูง่ายๆผมถามคุณง่ายๆแล้วกันอยู่ดีๆทำไมเขาต้องเอาสินค้าคุณขึ้นแบนเนอร์อยู่ดีๆทำไมเขาต้องเอาสินค้าคุณเข้าแคมเปญอยู่ดีๆทำไม ไลน์ ต้องแจก LINE Point ให้กับร้านค้าที่แบบเข้าร่วมวิธีการชำระเงินของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีค่าใช้จ่ายของทาง ไลน์ ที่เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้พื้นที่ของ ไลน์ แล้ว ไลน์ เป็นคนโปรโมทให้เราหรือลูกค้าเนี่ยเขาไปกดมาแล้วเราไม่รู้นะครับเราก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นให้กับทาง ไลน์ ไปอันนี้ก็คือแฟร์ๆพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยกดผ่านลิงก์ของเราเลย เช่นลูกค้าแชทคุยกับเรา แล้วเราก็กดส่งลิงก์เนี่ยเข้าไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ากดสั่งซื้อเรียบร้อย โดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการพวกนี้เลยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเสีย เสียแค่ สามจุดสองหนึ่ง แรก แต่ถ้าลูกค้าไปกดมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วเกิดซื้อกับเรา อย่างเงี้ยเราจะเสียสองก้อนรวมกันก็คือ สามจุดสองหนึ่ง แรก บวกกับอีก สามจุดสองหนึ่ง หลัง รวมเป็นทั้งหมดเนี่ย หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ โหพี่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรสูงเลย แปลว่าคุณไม่เคยขายแพลตฟอร์มอื่น ผมจะบอกว่าตอนนี้ทุกที่เริ่มต้นสตาร์ทขั้นต่ำเกินสิบ และถ้าเกิดบวกค่าแคมเปญบวกค่านู่นนี่นั่นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ลูกค้าคุณไปกดนู่นนี่อะไร พวกแคมเปญ Line Point Cashback อะไรคืนนะครับ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จบ ใครที่อยากจะมีช่องทางการขายที่ ไลน์ เนี่ยมีโค้ดคูปองสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก Line Point ในการคืนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ค่าธรรมเนียมก็ถูกด้วย แล้วคุณก็สามารถที่จะสมัครเข้ามา แล้วก็ขายได้โดยที่ลูกค้าคุณเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะครับใครสนใจมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ MyShop มาก่อนนะครับเปิดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยจะได้รับฟรีค่าธรรมเนียมส่วนแรกนะครับเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใครสนใจลองไปอ่านดูนะครับใน ยู อาร์ แอล ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ใครที่มี Line Official Account หรือยังไม่มีคุณควรมีได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นบ้านหรือหัวใจของธุรกิจและใครที่มีแต่ยังไม่เคยใช้ MyShop คุณควรจะใช้ได้แล้วเพราะในหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาใช้กันหมดแล้วนะครับใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วการที่มี MyShop แล้วมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำได้มากกว่าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเป็นยังไงลองพิมพ์สนใจมาได้เลยครับคลิปหน้ามาต่อให้